Our army needed passage. The Warborn can be creative when they want to be.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม For Honor part ที่ 5 แล้วคือตอนนี้เรา เอาง่ายคือเราเล่นเป็นสาย Assassin ใช่ไหมเนี่ย โอเคขอซ้อมก่อนนะ เพราะว่าไม่ <laughs> จำไม่ได้ฮะ อ๋อ control มา หุย หุย หุยมันตีเบาจัง โอ้ skill play โอ้ย จะเน้นความไวครับ โอ้ assassin ต้องตีเบาอยู่แล้วครับ อันนี้ โอ้ แต่มันเบาเกินอ่ะ
Systems.
อันนี
These look to be Warborn offerings,
้ เป็นอารยธรรมของไวกิ้ง
probably for strength in war.
อ๋อ
Clear the way, so of course I obeyed.
อุ้ย3 คนเลย เข้ามา อุ้ยอุ้ยไอ้นี่ก็เก่งเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยมา การบน นี่ นี่ ขอเปลี่ยนตัวได้ปะ โอ้ยมันรุมอ่ะ อะไรอะไรนี่หิวเลือด โอ้ยเร็วเร็วเหรอหลบได้เว้ย assassin เหมือนกัน เราเป็นคนที่ตี โอ้ สองดาบเหมือนกันมา โอ้โห เดี๋ยว มันรุ่นเลยแหละ มันจะมีเกมนี้นะฮะสำหรับ
Me first. Why didn't I say anything?
ใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่เคยรู้นะฮะหรือว่าผมอาจจะไม่ได้บอก เกมนี้มันจะมีแบบว่า <laughs> Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับ อุ้ย นี่ takedown เขาเรียกว่า takedown assassin นี่ ไม่กาดก็เท่ากับโดนดิครับ โอ้ ไส้หลาเลยไส้มันหลาย นี่ครับนี่ครับ ผมเก่ง ยังไงหนู โอ้ยหลบไม่ทัน นี่ โอ้โห คือ assassin แน่นอนว่ามันเก่งมันไว อ๋อ คืออารยธรรม
So there was a path to the top.
ของไวกิ้งนะครับ
I was sure of it.
คือเรือมันจะเป็นเรือแบบนี้แหละ เดิมทีนะฮะไวกิ้งยุคแรกจะเป็นเรืออย่างเงี้ยไม่มีใบไม่มีธงเรือ ต้องพูดว่าไม่มีใบเรือไม่ใช่ ต้องไม่มีธงเรือนะฮะ น่าจะเป็นใบเรือฮะธงเรือไม่ใช่ธงเรือก็จะเหมือนเป็นเหมือนแบบพวกโจรสลัด แต่ว่าพวกไวกิ้งนะครับจะมีใบเรือแบบว่าเหมือนใครเคยดูลูฟี่บ้างฮะแต่ว่าไม่ใช่ธงเรือนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะฮะเดิมที การประกอบเรือของไวกิ้งนะครับ จะใช้เป็นกระดูกงู ไม่ใช่กระดูกงูแบบชีวิตจริงๆนะ ที่แบบเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่สัตว์เลื้อยสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลี้ยงอะไรวะ ก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน นี่นะฮะไวกิ้งเขาจะทำเป็น หัวเรือเนี่ย จะทำเป็นแบบพวกเป็นรูปต่างๆนะครับ อย่างเช่นเป็นรูปรูปงู รูปมังกร รูปอะไรอย่างงี้นะฮะ หรือรูปเทพเจ้าต่างๆ จะอยู่หน้าเรือนะครับ แต่พอมายุคใหม่ไวกิ้งก็จะมีธงเรือนะฮะ สามารถเอาไปดูอะไรได้ นี่อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้นะฮะ คือเราก็หาข้อมูลแน่ชัดไม่ได้อะ
Þið eruð hvolp.
แต่สามารถดูได้พิพิธภัณฑ์ที่อะไรที่ไหนสักแห่งนะฮะ ลองไป search Google ดูนะครับ มันน่าสนใจมาก อุ้ย นี่ เอาดิครับ อารยธรรมของไวกิ้งนะครับ ก็จะมีหลายอย่างมาก แต่ว่าคนสมัยนั้นเขาจะไม่รู้ว่าไวกิ้งเป็นพวกมีศาสนา ไวกิ้งมีศาสนานะฮะ จะเป็นศาสนาแบบพวก ทออะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรศาสนาอะไรสักอย่างนะครับ ผมจำไม่ได้ละ มา มึง เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ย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 เยอะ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  เฮ้ย อย่าฝัดท่าเดียวดิ มา เอ้ย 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 มา โอ้ย มันตีดูเหมือนเบาๆเนาะ อึ๊บ อือหือ อือหือ ไม่ ฮุบ ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ โอ้ย นี่แน่ มา เวลาประหาร คือเวลาเราทำท่า takedown ใส่มันนะฮะ เราจะสามารถได้เลือดเพิ่ม คือก็ดีอยู่อ่ะ เอ๊ะ ทางนี้คือมีอะไรหรือเปล่า บันได อ่ะ โยนใส่นู่นแล้วกัน อยากได้เนี้ย โอ้ พลังบ้าคลั่งเหรอ เพิ่มอัตราการเพิ่มพลังบ้าคลั่งเหรอ ใช่ไหม
Ég heyrði að allur dalurinn var borgaður af víkingaherjum.
แต่มันเยอะจังวะตรงเนี้ย
Ímyndaðu þér það. Allt líklegast grafið undir snjónum.
โอ้โห มา มา มาดิ อุ้ย นี่ ผัดกันตี อือหือ ไอพวกนั่น คุ้มก็มึงคุ้มครองกันเหรอ แล้วมันก็ไม่ตีผมนะ ไอตัวขวาน่ะ เอ้ย มึงตีแล้ว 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 มา โอ้ย อึ๊บ นี่มา เออ เอ้ย อุ้ยสงสัยแอคท่าอยู่ตั้งนาน นี่มันต้องเข้าอย่างนี้ทีมนี้ดี โอ้ย เออฟันหน่อยแรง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  ขอแบบแรงแรงโอ้ย เอาดิเอาดิมา โอ้ย โอ้ยถอยก่อน นี่เปิดก่อนได้เปรียบ เออ โอ้ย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  มารอมันตี ฮึบ นี่ครับ ถึงเวลาเสียบพุง แทบจะนอน แล้วก็ไม่ขยับ จะพูดอะไรวะ มาฮะ ตอนนี้เราต้องเดินตามทางตาม mark ใช่ไหมแต่ว่า mark มันไปไหนเนี่ยเอาแล้วประตูนะ
Better way inside than the front door.
อันนี้น่าจะเข้าไม่ได้ ครับ
I had my pride to consider.
ไวกิ้ง นะฮะมันจะมี เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของชาวเผ่าของเป็นเผ่าของตัวเองอ่ะจะมีเกาะ อย่างหน้าประตูเมื่อกี้นะฮะสำหรับถ้าใครสังเกตแบบเมื่อกี้ โอ้ โอ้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  no no มา เปิดก่อนมาเปิดก่อน นี่ฮะ จุดอ่อนเล็กๆแกเปิดจุดอ่อน โอ้ตีเหรอนี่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  นี่โอ้ยมันหลบได้ไงวะ เฮ้ยโดนบ้างแล้ว อุ้ย ไม่นะไม่นะ เย้ย เออมา อะไรครับอะไรครับลาก่อนหัว เอ้ยเอา <laughs> ลูกน้องลืมหน้าที่ นี่ฮะเราเข้าทาง
Vikings love to feast.
รับ เอ้ย
Maybe I could find a way to getting inside was easier than I expected.
เดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรอ่ะ โอ้ตรงนั้นเป็นประตูเหรอ อุ้ยแย่จัง อุ้ยมีเยอะอ่ะ เออ นี่แน่ ไอ้พวกลูกกระจอกเอาลูกกระจอกก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ โอ้ยนี่ เออตีเองมาเลย อุ้ยเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรสักอย่าง ตะกี้มัน อะไรเนี่ย เอ้าแล้วก็
I was pretty sure this was going to work.
อ่ะมา เพื่อนมาต่อ <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวหิวก่อนหิวก่อน อะไรวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ คือ ถ้ามีความเป็นไปได้นะฮะตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบมันจะสปอนมาเรื่อยๆเราก็เลยต้องหาอะไรไปปิดแล้วตะกี้กูเดินไปปิดตะกี้มึงยังตีกูอยู่ แล้ว จังหวะตะกี้มึงไม่ฆ่ากูเหรอ อือหืออือหือมา อย่าดื้อหน่อยเลยอย่าดื้อหน่อย อย่าดื้อหน่อยเลย มาตัดหัวครับ อือหือ นี่ประตูมันจะเปิดอยู่ฮะ โอ้โหลาก่อนนะ ไปไปไปเราต้องไปหาของอะไร achievement อะไรในเกมอีกนะฮะ โอ้ฝั่งนี้ทำไมมีแม่ทัพเยอะจัง แต่เขาเรียกว่าแม่ทัพหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย หิวอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อึ๊บ อึ๊บ อย่าคิดว่าแกทำได้คนเดียว อือหือ มาฮะ มาฮะใส่หนัก ใส่หนัก โอ้ย กันบน ปึ๊บ ใส่หนัก แทงไส้หน่อยแล้วกัน อือหือไม่เบื่อไม่เบื่อ มาฮะ ตอนนี้
I should pull that one, I think.
โอ้ ผมต้องเอามาขัดก่อนใช่ไหม คืออะไรเนี่ย อ๋อ ผมนึกว่าให้เรากดค้าง
Their machinery was far beyond what I had expected to find.
อัน นี้เครื่อง มืออะไรมันก็หยุดเฮ้ย
Since the last time I'd been through, they had uncovered a new source of life.
มา โอ้ เอ้ยเอาดีเอาดี
Or perhaps just a very clever engineer.
เอาดีเอาดี โอ้ กันบน ฟึบ ฟึบ เปิดจุดเปิดจุดตัดหัวหน่อยแล้วกัน ผัดเปลี่ยนกันไป เฮ้ยไอ้ลูกกระจอกตีเบา โอ้ย เป็นคอมโบท่า นี่ไง ลูกกระจอกตีเบาเอ้ยทางนี้ทางไปไหนเนี่ย โอ้ เพื่อ โอ้แต่ผมชอบรายละเอียดของเกมนี้จริงๆแมปสวยมากครับ โอ้ โว้โว้เอ้ยชั้นบนก็มีเว้ย โอเคฮะ
What would happen if I pulled that lever?
ไปครับ หมุน เออ เสียบไปครับ
Now where is the central mechanism?
มันจะมีอะไรไหมเนี่ย ตะกี้มันมีบันไดข้างบน นี่ผมเห็นอยู่ ไป เราขึ้นไปเลยฮะ
If I understood this contraption,
โอ๊ย
raising the elevator now should prove exciting.
เย้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไอ้นี่บ้าคลั่ง โอ้โห กูเริ่มใหม่เลย
If I understood this contraption, raising the elevator now should prove exciting.
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยกว่าจะเกือบตาย
Just needed one more push.
กว่าแม่งจะตาย โอ้คุณผมมาตรงนี้หลายเทคมากครับ โอ้ย เฮ้ย ใครเอ่ย ใครมา เฮ้ย สไปเดอร์แมนหรือเปล่าวะ เจอกันเพื่อน เฮ้ย สไปเดอร์แมนมา เออ โอ้ ทุกอย่างพังทลายหมดเลยครับ เพราะฝีมือคนคนเดียว
Path's clear.
Impressive. Don't encourage her.